สวัสดีครับ วันนี้ร้านพระเครื่องเวชศรีมีประคำของหลวงพ่ออุตตมะ วัดวังวิเวการามนะครับ กาญจนบุรีนะครับ มาแนะนำนะครับ เป็น ประคำ เนี่ยฮะเนื้อจัดมาก น่าจะทำจากกระดูกช้างนะครับเนี่ยฮะ เนี่ย ดมรูดให้ดู เนี่ยกระดูกแน่กระดูกช้างแน่นะครับ เนี่ย เก่าได้อยู่ฮะสภาพผ่านการใช้งานฮะเนื้อจัดเจียวนะครับ ท่านใดสนใจก็แอดไลน์เบอร์โทรตามที่ขึ้นหน้าจอนะครับ หรือว่าดูตามคำอธิบายนะครับ ติดต่อได้หลายช่องทางขอรูปชัดๆ ขอเอกสารเพิ่มเติม ได้เลยนะครับ ยินดีอย่างยิ่งนะครับ เนี่ยฮะเดี๋ยวมาดูชัดๆ นะครับ ขอบคุณมากครับ